สวัสดียามแลงพ่อภูมิภูวันนี้สามีเลิกงานเร็วค่ะ
ค่ะ
บอกว่าจะพาไปกินอร่อยๆ มาดูกันค่ะว่าจะได้กินอะไร
안녕하세요 รถติดไฟแดงเหรอ อ๋อ นี่รถติดไฟแดงอยู่ ใช่ไหม เออ จะไปไหนเหรอ เออ แต่ว่า안녕 รถติดไฟแดงอยู่ใช่ไหม안녕
สามีขับรถผ่านทางนี้ทุกวันค่ะ เจอร้านอาหารร้านหนึ่งคนต่อคิวเยอะมาก บอกว่าน่าจะอร่อย วันนี้จะพาภรรยามาลองสามีมองไปที่สารรูปภรรยาแล้วบอกว่าฉันจะพาเธอเดินออกกำลังกาย
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปกันไม่ไกลสามีชวนดิฉันก็ดีใจมากเลยค่ะ
พอได้ยิน
เดินตามหลังต้อยๆเลยค่ะ ว่าจะไปกินของอร่อยกัน
กูสิได้กินหยังน้อมื้อนี้
ร้านอาหารที่สามีบอกว่าอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้เราเดินมาประมาณสามกิโลแล้วค่ะ
ยังบ่ทันได้ฮอดร้านกับข้าวอยู่
หลังจากที่เราเดินข้ามไฟแดงมาไฟแดงที่สี่ค่ะ สามีก็หันมาบอกกับดิฉันว่า
ร้านมันปิดที่รัก เราจะไปกินอะไรกันดี
ดิฉันเดินมาประมาณ สี่ห้า โลค่ะ พอเห็นสามีพูดแบบนี้ ดิฉันมองหน้าสามีแล้วกัดแข้วพวดๆเลยค่ะ
กูว่าแล้วเสียอิหยังมึงบ่ได้จักเทื่อ
แล้วสามีก็หันมาขอโทษบอกว่าฉันขอโทษเธอนะ ฉันวางแผนผิดไป เราน่าจะเอารถมา
ยามใดก็ยามนั้นมึง กูสูนซุเที่ยไปนำมึงนี่
สรุปแล้วเราเดินมาประมาณหกกิโลค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเจอร้านไก่ต้มร้านนี้มันก็พาดิฉันแวะเข้าร้านไก่ต้มร้านนี้ด้วยความ
แล้วค่ะ
ดีใจผู้เดียวมึงแหล้ว
ดีใจ
กูเมื่อยพอแรงแล้ว
ฉันก็ปากไม่ออกค่ะ ได้แต่ยิ้มมุ้ยมุ้ยหวานให้กับคุณสามีพร้อมกับกัดแข้วพรวดๆเหมือนเดิมค่ะ
ส่งยิ้ม
เพราะว่าเหนื่อยมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตนสามีปลอบใจด้วยเหล้าแก้วน้อยแก้วนี้ค่ะ
ค่ะ
쏨 술. 먹어.
아니
쏨,
솜이야?
음, 쏨.
왜 일 층 똑같아.
아니, 쏨 술. 쏨하고 술 같이.
เหล้าแม่มันอิหยังเทิงขมเทิงหืน
สรุปแล้วครอบครัวเราก็จบด้วยร้านไก่ต้มร้านนี้ค่ะ เย็นนี้ฝากท้องไว้ที่ร้านนี้ไม่นานค่ะ
นะคะ
พนักงานก็เอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะ ตั้งลงดิฉันตกใจเลยค่ะ
มึงสั่งมาหยังโจ๊กนี่กูบ่แม่นคนป่วย
หลังจากเดินทางมาหกกิโลค่ะ สั่งอาหารไม่ปรึกษากัน วันนี้ได้กินโจ๊กแบบนี้ละค่ะ
สุ
ส่วนสามีสิแตกไก่ต้มฟดบัวๆแบบนี้ค่ะ อันยอง